สวัสดีครับครั้งที่แล้วนะครับเราทำพิซซ่าไปแต่เนี้ยเรามีอุปกรณ์ของ ที่เหลือจากการทำพิซซ่าครั้งที่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูกับข้าวเราที่เราบอกไว้ในครั้งที่แล้ว มีนี่ฮะ แกงขี้เหล็ก มีแกงขี้เหล็ก เราเคยกินผักขมอบชีส เราก็เลย คิดได้ว่า เรามาทำแกงขี้เหล็กอบชีสดูไหม จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า มันน่าจะใกล้เคียงกันนะลองไปดูแล้วกันแล้วมี ของเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวจะลองดูนะครับ เราไปลุยกันเลย ไป อันดับแรกเราจะเอาน้ำออกพอประมาณคิดว่าเพราะถ้าเกิดว่าน้ำเยอะมันจะไม่น่าดี เราจะลองเอาน้ำออกก่อนนะ
น่าเห็นใจ
คุกคิกพอได้
น้ำยังอยู่
ขั้นต่อไป ถามว่า เราทำเป็นไหม
ไม่เป็น
ตอบไปเลย
ไม่เป็น
ไม่เคยทำกับข้าว <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงมั่งไอ้เจ้าของอบชีสเนี่ย
ใส่ชีสลงไปเลย
นี่ฮะง่ายมากวิธีการทำที่เราศึกษามาแล้วคืออะไรเราเหลือๆแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ แหนมอันนี้เรียกว่าอะไรนะนี่เรียกว่าอะไรนะ
แฮม
แฮมบูโรน่าไม่ต้องหั่นด้วย
พิษ
ขี้เกียจหั่นแล้วครับ
ใจไหม
อ้วนใส่ไป มะเขือเทศเอาไหมอ้วนเอาไหมมะเขือเทศ ไม่เอาปะเอา
เอาช้อนหนึ่งเถอะ เยอะเลย ได้ไหม
ดูหน้าตาครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้
ทำไงต่อ
เราก็ต้องไปเข้าตู้อบ เดี๋ยวเราไปดูตอนอบเสร็จแล้วนะครับ ไป
ไป
มาแล้ว เมนูชื่อแกงขี้เหล็กอบชีส ไปดูว่ามันจะต่างกับผมขนาดไหน จัดไปคนละคำ
ไหน อะไรเนี่ยคะ
แกงขี้เหล็กอบชีส
อุ้ย งั้น
โอ้ยืดนะ กล้องดูใกล้ๆกล้อง
ชีสเยอะ
โอ้โหน้ำแกงขี้เหล็ก
ไม่น่าโอเคเลยอ่ะ
อ้าวแกงขี้เหล็กไปไหนเนี่ย
อยู่ใต้ๆอ่ะ
นี่ไง นี่
เดี๋ยวหนูป้อนดีกว่าเอาไหม เอาเลย พิซซ่าลองมาแล้ว
ถามว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ก็ไม่รู้สินะใช่ไหม
อ่ะ
กิน 1 2 1 2 เป็นไงบ้าง ร้อนใช่ไหมนะเมื่อกี้
เป็นไง น่า
เดี๋ยวก็ดูว่า ความรู้สึกยังเหมือนกันแบบผมยังไม่บอกแต่ลองฟัง ให้ชายดู
อ้ำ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 
โอ้โหนี่มีปลาทูด้วย
อีกที
อีกที
มีปลาทูด้วยนะเนี่ย
10อ่ะเฉลย
คือจะต่ำกว่า2หรือเปล่า
ป้าบอกมาเลยค่ะ
ว่าไงต้องชายกินก่อน
เป็นไง เต็ม
ชายว่าไง
20
จริงเลยนะ ไม่อร่อยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่
ไม่อร่อย
แล้วเต็มเท่า
พี่ชาย
เนื้อแกงขี้เหล็กอ่ะ
มัน
มันออก เปรี้ยวไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่าตอนที่กินนะ แต่ตอนเนี้ยมันเปรี้ยว
แล้วตกลงถึง
มันก็กินได้แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าตัวผักขมเนี่ยมันเปรี้ยว ทำไมมันเปรี้ยวก็ไม่รู้
ขี้เหล็กเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่ อันนี้คือขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็กทำไมขี้เหล็กเปรี้ยว
นะคะแล้วมาสรุปกันว่าคะแนนได้เท่าไหร่แกงขี้เหล็ก
งงอ่ะ
ป๊าป๊าให้เท่าไหร่คะ
เต็มเท่าไหร่ลูก
10 ค่ะ10
20 20 10
โอ้ปะหนูไปคุยกันตรงนู้นก่อนปะ
20ก็20เอ้ย10ก็10เท่าไหร่
ที่ตรงนู้นก็ไล่ไม่เล่นตรงเนี้ย
เต็ม10ได้เท่าไหร่คะเต็ม10ป๊าป๊าให้เท่าไหร่
เอาสัก7ก็พอแล้ว
แล้วพี่ชายอะคะ
7นะ7 7 7
พี่ชายถ้าเป็นพี่ชายพี่ชาย
ไม่สูง
ว่า พี่ชายให้6เพราะพี่ชายไม่ชอบอะไรที่มันแบบ มันเปรี้ยวๆเกินเนี่ย
คือคะแนนน้อยกว่าป๊าป๊าอีก
ก็ใครจะลองทำทานดูก็ลองดูนะครับ
ทำดู ต้องมีแกงขี้เหล็กและก็ชีส
มีแกงขี้เหล็กมีชีสแต่ผมก็ไม่ทำกินแล้วล่ะบุ้งตรง
คือเราจะไม่ทำกินอีกแล้ว
ก็คงครั้งเดียวแหละครับเราอยากรู้อยากลองดู กินได้ไหมกินได้แต่มันไม่ได้อร่อยไง
มีการกินมันเหมือนต้มยำกุ้งอ่ะ
โอ เคครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบา
บาย
ย
ถ้าใครชอบคลิปเราอยู่อย่าลืม
กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย